I've been running from it, tired of running from it, scared of feeling something. Now I'm stuck here trying to get up out of this.
วันนี้ผมจะมาล้างรถจักรยานไฟฟ้านะครับผม
I try to make you work, but I've been feeling too numb.
อุปกรณ์ก็มี
Skies are beating on
ตัวฉีดครับผม
Why'd you leave me lonely?
สั่งมาจากลาซาด้าครับตัวนี้
White and stony, now
ราคาพร้อมส่ง700กว่าบาทครับผม นี่เป็นตัวใส่น้ำยานะครับผม ผมไม่มีน้ำยาล้างรถครับผมเลยขโมยแชมพูเมียมาครับผม ใช้ได้เหมือนกันครับผม หลักๆเลยครับผมการล้างรถไฟฟ้านะครับผม จุดเดียวที่โดนไม่ได้ครับผม กล่องควบคุมครับผม กล่องควบคุมมันอยู่ในนี้นะครับผม เขาเรียกกล่องควบคุมอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะ เอาถุงปิดไว้นะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ ใช้ ถุงปิดแล้วนะครับผม กันน้ำให้น้ำโดนตรงนี้นะครับผม เริ่มล้างเลยครับผมตอนแรกผมจะฉีดน้ำยาเข้ากันนะครับผม ราดก่อน
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。
เป่าลม เป่าน้ำออกนะครับผมตัวนี้ ตอนนี้ก็ล้างเสร็จแล้วนะครับผม หมายขึ้นมาครับผม สะอาดครับผม ลองวิ่งดูครับว่าจะวิ่งได้เปล่าขี่รถครับผม
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
ฉี่ได้ปกติครับผม ล้างได้ปกติครับผม อย่าให้น้ำโดนกล่องอย่างเดียวครับผมอื่นโดนได้หมดครับผม ประมาณนี้ครับผม